ทุกคนจะต้องมี การศึกษา ขั้นพื้นฐาน กันทุกคน สวัสดีครับ ที่ผมพูดแบบนี้นะครับทุกคนคงจะเข้าใจ แล้วว่า แนวทางที่ผมจะพูดต่อไปนี้คืออะไรนะครับ ทุกคนนะครับยกตัวอย่างพวกเราเป็นคนไทยนะครับ ต้องมีการศึกษากันทุกคนนะครับอย่างน้อย ขั้นพื้นฐานนะครับ ขั้นพื้นฐานที่กฎหมายเขา บังคับว่าพวกเราทุกคนจะต้องเรียนนะครับ เช่น ยุคของผมตอนที่ผมเรียน ภาคบังคับสมัยนั้นก็คือ ต้องเรียนให้จบถึงชั้นป สี่ นะครับ กฎหมายบังคับว่าจะต้องเรียนให้จบป สี่ นะครับนั่นหมายความว่ารุ่นผมนะครับในสมัยนั้น ต้องมีความรู้ ต้องมีการศึกษา ขั้นพื้นฐานอย่างน้อย ต้องจบชั้นประถมปีที่สี่นะครับ ถัดมาจากรุ่นผมนะครับกฎหมายก็ขยายภาคบังคับ จากป สี่ เป็นป หก นะครับนั่นหมายความว่า คนในรุ่นนั้นนะครับจะต้องมีการศึกษาขั้นพื้นฐานถึง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับกฎหมายบังคับว่า ทุกคนจะต้องเรียน อย่างน้อย ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สามหรือม สาม นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันนี้ ทุกคนจะต้องมีการศึกษา นะครับ อย่างน้อย สิบห้าปีนะครับ สิบห้าปีก็คือ อนุบาลหนึ่ง สอง สามเป็นสามปีนะครับป หนึ่ง ถึงป หก นะครับ เป็นเก้าปีนะครับ แล้วก็ม หนึ่ง ถึงม สาม อีกสามปีก็เป็น สิบสองปีนะครับณปัจจุบันกฎหมายบังคับว่าพวกเราจะต้องเรียนขั้นต่ำอย่างน้อย สิบสองปี นะครับก็คือตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นม สาม นะครับ ส่วนใครจะเรียนมากกว่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัยนะครับ ว่า ใคร มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน ใคร ต้องการที่จะเรียนเพื่อไปทำอะไร นะครับ หลังจากขั้นพื้นฐานก็คือชั้นม สาม นะครับ การศึกษาก็มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับ ว่าจะเรียนเป็นสายสามัญหรือว่าจะไปสายวิชาชีพนะครับ ถ้าสายสามัญก็จะไปทางม สี่ ถึงม หก นะครับ ส่วนสายวิชาชีพก็จะหันไปทางชั้น ปวช ปวส อะไรประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการเรียนไปสายอะไรนะครับ สำหรับคนที่เรียนไปสายสามัญนะครับ ก็ต้องเรียนต่อไปจนถึงชั้นปริญญาตรีถึงจะพอที่จะมีวุฒิการศึกษาในการทำงานได้นะครับ การศึกษาขั้นต่ำในยุคปัจจุบันนั้น ถ้าคนที่จะเรียนเพื่อจะไปทำงานนะครับ ในมุมมองของผมอย่างน้อยต้องจบปริญญาตรี นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับคนที่จะไปทำงานทำการนะครับ แต่ถ้าคนไม่คิดที่จะ เรียนเพื่อไปทำงานทำการ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ขั้นพื้นฐานก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งกฎหมายบังคับ ขั้นพื้นฐานนะครับ ทำไมเราต้องเรียนแค่ขั้นพื้นฐานนะครับ กฎหมายเขา วิเคราะห์ให้แล้วนะครับ ถึงได้บังคับว่า ปัจจุบันเนี่ยเราเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนต้องมี นะครับ ถ้าไม่เรียนได้ไหม ไม่เรียนก็ได้แต่เราก็จะผิดกฎหมายและอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น การศึกษาเป็นส่วนหนึ่ง นะครับ การศึกษาทำให้คนมีมุมมองที่ หลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่มีการศึกษาสูงๆแล้วจะต้องประสบความสำเร็จ อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นความจริงเสมอไปนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนั้นๆว่า ช่วงจังหวะ โอกาส เวลา และอื่นๆ มันมีความเหมาะสมและมันมีความเป็นไปได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับก็คือ ความเพียรนะครับที่ทุกคนต้องมี คนจะประสบความสำเร็จได้นั้น จะต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะครับมี อ องค์ความรู้นะครับนอกจากในตำราเรียนแล้วยังศึกษาหาความรู้ได้ในหลายรูปแบบนะครับไม่จำเป็นต้องเรียนในชั้นเรียนเสมอนะครับ ทุกคนที่อยู่ต่อหน้าเรานั้น คือครูครูบาอาจารย์ให้เราเขาสามารถที่จะสอนให้เราได้นะครับ ไม่ทางดีก็ทางไม่ดีนะครับแต่เราต้องหยิบมาเฉพาะส่วนที่ดีจากคนคนนั้นที่มาอยู่ต่อหน้าเรานะครับ เช่น ตอนนี้ เพื่อนๆกำลังดูผมอยู่ผมอาจจะให้ความรู้เพื่อนๆนะครับโดยที่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหยิบความรู้ที่ผมพูดหรือผมแนะแนวอะไรไปหยิบไปคิดแล้วไป ต่อยอดนะครับ อันนั้น เท่ากับว่าผมก็เป็นครูของเพื่อนๆนะครับขณะเดียวกันเพื่อนๆมีคอมเมนต์ตอบกลับมาอย่างผม ผมก็จะได้ความรู้จากเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆก็จะเป็นครูให้ผมได้ ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกคนที่อยู่ต่อหน้าเรานะครับเขาให้ความรู้ แก่เราทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรา จะรับความจะมองเห็นความรู้ที่เขาให้เรามา นั้น ได้หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นองค์ประกอบเป็นหลักนะครับ การที่เราจะ ประสบความสำเร็จได้นั้น ไม่ได้แค่เรียนหนังสือสูงๆอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ เราต้องมี อ่า เขาเรียกว่า มีทั้งพรสวรรค์และก็พรแสวง ในตัวเดียวกันนะครับ ถ้าใครมีสองอย่างนี้ก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีมากนะครับ จงกลับไปคิดดูนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสถัดไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ